สวัสดีค่ะทุกๆคนทริปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนขึ้นไปดูสุริยปราคากันนะคะ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ทุกคนก็ตื่นเต้นกันมากๆนะคะ ทั่วโลกเลยเนาะและตอนนี้เราก็มุ่งหน้าขึ้นไปทางเหนือของนิวยอร์กกันค่ะ ช่วงนี้นะคะ รถยังไม่ติดเนาะแต่ทุกคนก็เริ่มทยอยขับขึ้นไปทางเหนือกันแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็ต้องค่อยๆขับเลาะขึ้นไปนะคะ ขับเร็วไม่ได้ค่ะ เพราะว่าแถวยาวเหยียดเลย โอ้โห ทุกคนยาวเลยค่ะทีนี้ ไปเร็วไม่ได้ละ ทุกที่นะคะ ตอนนี้รถติด บางคนเขาก็ขับขึ้นไปทาง ไนแองการาฟอลนะคะ ทุกคนที่ฝั่งที่ใกล้ๆกับแคนาดาเนาะที่แคนาดาก็จะเห็นใกล้เหมือนกันนะคะ ทุกคน อ๋อ มันมี มันมีอุบัติเหตุอยู่ข้างหน้า ถึงว่าเออ รถมันติดยาวเลยทุกคนเอ้ย ที่อเมริกานะคะ ตอนนี้วันนี้นะคะ เอ่อ บางที่นะคะ โรงเรียนเขาก็สั่งปิดไปเลย แล้วก็ที่ที่ขวัญอยู่ โรงเรียนก็หยุดไปเลยนะคะ เขาให้ให้นักเรียนหยุดไปเลย เพราะว่าคนส่วนมากเขาตื่นเต้นกันมากกับปรากฏการณ์นี้นะคะ มันจะเกิดขึ้นอยู่ที่ประมาณบ่ายสามเนาะ ช่วงที่ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ ช่วงนั้น ว่าบนภูเขายังมีหิมะอยู่เลยนะคะ นู่นภูเขาสูง ยังเห็นหิมะอยู่ไกลๆนะคะ จุดแวะเข้าห้องน้ำข้างทาง โอ้ยทุกคนทุกที่เลยค่ะ ไปทางไหนก็เจอแต่คนค่ะวันนี้ ตอนนี้เราแวะเข้าห้องน้ำกันตรงจุดนี้นะคะทุกคน แต่ว่ามีคนบางกลุ่มเขาก็ปักหลัก เอ่อ อยู่ตรงนี้เลยนะคะ มันเป็นจุดพักริมทางเนาะ แล้วก็ขึ้นมาทางเหนือแล้วนะคะ ตอนนี้ เอ่อ อยู่ทางเหนือละ แล้วบางคนเขาก็จะปักหมุดอยู่ตรงนี้เลย ก็คือมันก็ดีไปอย่างนะคะ ขวัญว่า เพราะว่ามันอยู่ มันมีทั้งห้องน้ำ มันเป็นจุดพักริมทางไง มีทั้งห้องน้ำ มีน้ำให้ล้างไม้ล้างมือสะดวกสบาย ทุกคนก็บางคนเขาก็ตัดสินใจหยุดอยู่ตรงนี้ แล้วก็เอาเก้าอี้ เอาอะไรมานั่งพักนั่ง เอ่อกินอาหารรอกันไปนะคะ แต่มีบางกลุ่มเขาก็จะขับรถขึ้นไปต่อกันอีกนะคะ ว้าว สวยมากทุกคน เราขึ้นมาที่สูงเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้ ทางที่เราขับขึ้นมากันนี้นะคะ ทุกคน มันก็จะติดกับเขตฝั่งแคนาดานะคะ เอ่อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแคนาดาก็จะเห็นสามารถเห็นชัดเจนเหมือนกันนะคะ ทุกคน เราขับเลาะขึ้นมา แล้วก็มาถึงทางแยกตรงนี้เราเลี้ยวขวาเนาะ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปมันก็จะข้าม เอ่อ เขตแดนขับไปที่ เอ่อ มอนทรีออล ก็คือแคนาดานะคะ ทุกคน ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางกันแล้วค่ะ โอ้โห ทุกคน มันก็คนมาเยอะเหมือนกันนะโซนนี้
Oh boy.
โอ้โห คนมาเยอะเหมือนกันนะ เห็นไหมทุกคน เดินเรียงกันมาเป็นตับเลย อุ้ยน้ำตกสวยมาก ฝั่งขวาทุกคน ฝั่งขวาน้ำตกสวยมาก เดี๋ยวเราจะ นี่คือจุดหมายปลายทางที่เรามาตรงนี้นะคะ เรียกว่า Ausable Chasm
Yes.
Ausable Chasm บรรยากาศแถวนี้นะคะ ทุกคน บ้านนอกเป็นบ้านนอกเลยนะคะ บรรยากาศแบบว่าสไตล์แบบ country country เลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังวนขับรถหาที่ที่จะนั่งดูนะคะ Oh yeah, we can stay here also. The sun is this way, Bob. This way, this way. The sun's right here.
Okay.
The sun อยู่ฝั่งนี้
Oh, this is the, I think the ferry.
ฮะ นี่เรากำลังจะหาจุดที่จะนั่งรอนั่งดูสุริยปราคากันนะทุกคน โน่นบางคนเขาก็ yeah, somebody they stay here. Yeah.
But no, uh,
ทุกคนเราเจอจุดนี้สวยมาก มันเป็นเลคใหญ่เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันนะคะ ไม่ใช่ข้าวสิ เป็นแซนด์วิช <laughs> เรามาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็หิวกันก็จะหยุด เอ่อ พักแล้วก็นั่งรอกันไป แล้วก็ระหว่างรอเราก็มีอาหาร มี snack ด้วยนะคะ ไรบ๊อบ
hmm, turkey.
อืม อร่อย
Turkey sandwich.
อ๋อ เป็นแซนด์วิชที่บ๊อบทำตอนเช้า You made it in the morning. อร่อย งั้นก็นี่เราเตรียม snack มาด้วยนะคะ ของว่าง Anything else for the snack? อืม โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวขวัญจะขออธิบายให้ฟังเป็นคร่าวๆนะคะสำหรับทริปของวันนี้นะคะสำหรับสุริยปราคาที่จะเกิดขึ้นเนาะกระดาษอันนี้ก็ขวัญก็ปริ้นมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะเมื่อเช้าบ๊อบปริ้นออกมาจากอินเทอร์เน็ตเนาะตัวนี้มันก็จะเป็นเอ่อเป็น state นิวยอร์กนะคะ เป็นรัฐนิวยอร์กเนาะทั้งหมดเลย ตัวสุริยปราคาที่มันจะผ่านมันก็จะผ่านมาทางนี้ ทางนี้นะคะ ตามเส้นนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยเห็นเป็นเป็นจุดสีเหลืองๆพระอาทิตย์ตรงนี้นะคะ ตอนนี้พวกขวัญอยู่กันที่ตรงนี้ขึ้นมาทางอลารอนแดกขึ้นมาตรงนี้ แล้วตรงนี้มันก็จะเป็น lake ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ ขวัญเขาขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะคะ จากที่เรามาจากบ้านนะคะ อันนี้จะออบานีจะอยู่ตรงนี้นะคะ พวกเราจะอยู่ตรงนี้ ก็ขับล้อขึ้นมาเรื่อยๆ ขึ้นมาทางเหนือ ส่วนตรงนี้ ลงมาก็จะเป็นนิวยอร์กซิตี้จะอยู่ตรงนี้นะคะนะคะนิวยอร์กซิตี้อยู่ตรงนี้ออบานีอยู่ตรงนี้ แล้วนี่ก็จะเป็นอลารอนแดกทางเหนือที่พวกเราขับขึ้นมาเพื่อที่จะมาดูสุริยะปราคากันตอนนี้เราขึ้นมาใกล้มากที่สุดเลยนะคะ ตรงจุดนี้ใกล้ lake เลยนะคะ ตรงนี้เนาะส่วนตารางการเกิดขึ้นของมันนะคะ ตรงนี้ เพตสเบิร์กนะ คือโซนที่เราขึ้นมากัน บริเวณ is that right Pittsburgh
Plattsburgh.
Plattsburgh อืม จะเกิดขึ้นตอน it's gonna be start two fourteen right two fourteen
Yes.
อือฮึ What about three twenty-five
Total begins.
อ๋อ โอเค มันก็จะเริ่มนะคะ เคลื่อนมาในเวลาบ่ายสองสิบสี่ แล้วก็จะมาใกล้สุดเห็นใกล้สุดก็จะสามโมงยี่สิบห้านะคะ ตรงนี้เราก็มานั่งลุ้นกันนะคะทุกคน ถ้าขวัญจับภาพได้สวยๆ ก็จะดีมากเลยนะคะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วนะ เราก็จะเตรียมตัวหาแว่นนะคะ นี่ค่ะแว่น นี่จ้ะ เตรียมตัวใส่แว่นแล้วก็นั่งรอนะคะ How I look Bob นี่
Very, very stylish.
พร้อมเลยจ้า เราพร้อมแล้ว และตอนนี้ก็ใกล้เวลาเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะคะทุกคน ก็คอยเช็คกันเป็นระยะระยะค่ะ ทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอกันอย่างใจจดใจจ่อค่ะ ทุกคนตอนนี้นะ มันก็เริ่มแบบว่าเคลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเหลือแบบว่าเหมือนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอะ่ะ แล้วก็น่าแปลกมากครับตอนนี้ทุกคนนะจะจะเงียบกันหมด จากที่แบบเมื่อกี้ที่แบบว่าคุยกันชงเช้งชงเซ้งเสียงดังแล้วก็กิน ตอนนี้ทุกคนจะเงียบกริบเพื่อที่จะรอเวลานะนะขวัญเขาพูดดังไม่ได้นะตอนนี้นะ ทุกคนก็คงตื่นเต้นไปพร้อมๆกัน
ถ้าทุกคนสังเกตให้ดีๆนะคะ ตอนนี้นะคะ ความมืดมันก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้พระจันทร์ก็เริ่ม บดบังพระอาทิตย์ไปเรื่อยๆ จนเกือบจะมิดแล้วล่ะค่ะทุกคน
ว้าว ว้าว สวยมาก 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 ทุกคนสวยมาก
และนี่ก็เป็นบรรยากาศในช่วงที่พระจันทร์มาบดบังพระอาทิตย์เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะทุกคน
ทุกคน สวย สวยมากๆ สวยมากๆ
และถ้าทุกคนสังเกตให้ดีๆนะคะ ตอนนี้นะคะ พระจันทร์ก็เริ่มที่จะคลายพระอาทิตย์ออกไปทีละน้อยทีละน้อยนะคะ ความสว่างก็จะเริ่มมาแล้วนะคะทุกคน แต่มันก็ยังสวยงามอยู่นะคะ กล้องของขวัญนะคะ ถ่ายจากมือถือเนาะ มันอาจจะจับได้ไม่เยอะนะคะ แต่ถ้าเรามาดูของจริงนะคะ จะสวยมากๆเลยนะคะ สวยแบบว่าสวยติดตาเราเลยนะคะ เนี่ยนะคะ นานๆทีจะได้เห็นเนาะทุกคน มันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับปีนี้ และครั้งต่อไปถ้าเราจะได้ดูอีกทีก็นู่นละค่ะ ไม่รู้ว่าจะอีกกี่ ปีเนาะ สิบยี่สิบ ปีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ และวันนี้นะคะ เราก็เต็มอิ่มกันมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ก็เริ่มโผล่ออกมาแล้วนะคะ
ตอนนี้เราก็ แวะตรงจุดตรงจุดนี้เพื่อที่จะดูน้ำตกตรงนี้นะคะ ทุกคนนี่ด้านหลังนี่สวยมาก น้ำตกสวยมาก ป่ะเดี๋ยวเราจะเดินเลาะไป เที่ยวดูจุดชมวิวตรงฝั่งนู้นด้วยนะคะ What they call here again? Can you say?
Ausable Chasm.
Ausable Chasm. Ausable Chasm.
Yes.
สวยมากทุกคน เดี๋ยวหน้าร้อนขวัญกะว่าจะมากันอีกรอบหนึ่งที่นี่เนาะเอ่อมันต้องซื้อตั๋วเข้าไปแล้วก็เอ่อลงไปข้างล่างเลยนะคะ ไปดูวิวข้างล่างก็คือลงไป hiking ข้างล่างเลยเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปชมวิวกันฝั่งนู้นนะคะทุกคนสวยมากดูวิวข้างขวา ตรงนี้ก็สวย เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ ขวัญก็จะขอปิดคลิปตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นี่เรามาได้ครึ่งทางแล้วนะ ก็เจอเป็นบางจุดที่รถติดเนาะ ก็เป็น จุดๆ แต่ก็ถือว่า อ่า ไม่ติดมากนะคะ ทุกคนก็ขับกันไปเรื่อยๆนะคะ อีกประมาณสัก ชั่วโมงกว่าก็จะถึงบ้านแล้วเมื่อกี้ขวัญหลับไปงีบใหญ่เลยง่วงมาก เพราะว่าเมื่อเช้าตื่นเช้าเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะแฮปปี้และมีความสุขกับคลิปนี้นะคะ ประทับใจมากๆเลยขวัญกับบ๊อบประทับใจมากเลย ที่ได้มาวันนี้เนาะแล้วก็เลยได้คลิปมาฝากทุกคนด้วยนะคะ So are you happy for today? To see eclipse
Very happy for today.
สุริยปราคาเนาะเราเรียกว่า แล้วเรากว่าเราจะได้เห็นอีกทีหนึ่งก็โอ้อีกนานเป็นยี่สิบปีข้างหน้าในอนาคตนั่นแหละกว่าจะได้กว่าจะได้ เห็นอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าดูแล้วชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ